เกิดกันมาแต่ละภพแต่ละชาติก็ต้องการมา สะสาง ธาตุธรรมที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยให้มันหมดสิ้นไป ให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้วนๆ คือเป็นกายพระ และกายพระก็จะต้องกลั่นกันต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอรหันต์นั่นแหละ สะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย จะต้องสะสาง สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไป ที่อยู่ในธาตุในธรรมในเห็นในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละ ให้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าใจหยุดนิ่งนี้ ซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เพราะความสว่างภายในเกิด ทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายภายใน เห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายใน ที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเห็นเป้าหมายของชีวิตได้ ชัดเจน พลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อ ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไป ใจก็จะได้ใส สะอาดบริสุทธิ์ สว่างไสว สว่างเข้าไปเรื่อยๆ เพราะในเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้ไปถึงความสว่าง ให้ไปถึงดวงธรรมภายในให้ได้